ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่านก็เป็นแนวทางของป้าแมว ฝากมาแนวทาง ตัวเดียว ศูนย์ เป็นแนวทางดับสิบ ศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเจ้านี้เลยมนุษย์ล่าฝันน้ำนองเด่นสบเด่นสลอ เด่นสิบบนเด่นสิบล่าง ฟังมา บนหนึ่งล่างศูนย์ เด่นสิบบนหนึ่งแล้วก็เด่นสิบล่างศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปันมา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อมาเจ้านี้มนุษย์ละฝันน้ำนอง ฟังมาแนวทางรสน ร้อยสิบหน่วย ฟังมา หลักร้อยสี่หกเจ็ดศูนย์ และก็หลักสิบหนึ่งเก้า และก็หลักหน่วยห้าแปดเก้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ สุดร้อยมาลายฝากมาแนวทางสามตัวแล้วก็สองตัว เจ็ดสองแปดหกห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง แนวทางสองตัวหกสองเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าสอง เจ็ดสองสองแปดห้าหนึ่งหกห้ามีหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้เลยเด่นบนสามตัวเจ้านี้ก็ฝากมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วเจ็ดแปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่ง สอง สามก็ขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่หก แล้วครับนะท่านก็ขอบคุณมากที่ เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย ต่อมาเจ้านี้เลยซันนี่เจ้านี้ก็ ฝากมาแนวทางโค้ดสองตัวบนล่างใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้ว เด่นศูนย์ หนึ่ง เก้าผ่านศูนย์กับหนึ่งคู่ห้าศูนย์หกหนึ่งผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วครับท่าน ฝากมาแล้วนะตัวอะไรเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด ก็ฝากมารวมสิบหกคู่เด่นห้าหกเจ็ด ซันนี่ก็ขอบคุณมากเช่นกันสำหรับ แนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยสิบหน่วยสามตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งสามห้าสรุปแล้วผ่านห้า หน่วยบน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยอีกแล้วครับท่านก็ เป็นแนวทางสิบหน่วย ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง สามตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาหกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ก็ผ่าน พันหก หน่วยล่างนะ ก็พันหกหน่วยล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวได้เอ่ยไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาครับท่านเก้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ดนะ ฝากมาสามตัวเด่น เด่นล่าง ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง อดีตที่แล้วหกศูนย์สี่ ต่อมาครับเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของควายนำโชค ฝากมาคู่บนล่าง เก้า เจ็ดเก้าแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ฝากมาสี่คู่ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ฝากมาต่อมาเลยเจ้านี้ ดับหน่วยบนตัวเดียวฝากมาดับแปด ฝากมาดับแปดตัวเดียวครับท่าน อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับแปดตัวเดียว ก็เป็นแนวทางดับหน่วยบนนะ ต่อมาเจ้านี้ครับก็ฝากมาสี่ตัว หนึ่งสองสี่เก้าหนึ่งสองสี่เก้าฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วสามสี่หกหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งสองสี่เก้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เด่นล่างฝากมาสามสี่ห้า สามสี่ห้าแล้วก็ คงที่ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดนะฝากมาสองฝั่ง ฝั่งซ้ายก็เป็นแนวทางเด่นล่าง ส่วนฝั่งขวาก็เป็นแนวทางคงที่ ห้าตัว หนึ่ง ศูนย์สองห้า เจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้แนวทางสิบล่างสี่ห้าหก สี่ห้าหก ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ห้าหก เน้นสิบล่าง ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับเป็นแนวทาง เด่นสี่ตัวล่างเก้าศูนย์หนึ่งสาม เก้าศูนย์หนึ่งสามฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วสี่ห้าหกแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสาม สี่ตัว ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ รวมคู่สองตัวบน ฝากมาแนวทางสิบหน่วยสองสามสิบสองสามสี่ห้าจับคู่นะ สอนอรวมเด่นหนึ่งจับคู่สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง กลับตัวเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า เก้าสองหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางโค้ดสองตัว เก้าแปดศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์แปด เก้าห้า ศูนย์เก้า เก้าหกศูนย์ศูนย์นะก็ฝากมาแปดชุด แนวทางสองตัวก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทางที่แบ่งปันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย